โอ้ยโอ้โหเก๊กเลยเก๊กเลย ให้เป๊ะเก๊กเลยโอ้โหมาใหญ่เลยสองอาทิตย์ด้วยไอ้สองวีคด้วย พูดจริง มึงฟุกปะเนี่ย มึงไม่ต้องมาเลยมึงฟุกกูบอกเลยมึงฟุก
อันนี้ก็ถูก อันนั้นก็ถูกเดี๋ยวเธอ
<laughs> แหม่ คู่ที่คุณนี่ คุณนี่ถูกเลยนะต้องบอก
นี่นี่ นี่คนคนทำสัญลักษณ์อันนี้นี่ไปแล้วนะ
ไปไปไหน
บายบายแล้วนะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ๋อ เอาเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เดี๋ยวกูจะไปตามมัน
<laughs> ไปเราไม่ไปเรายังอยู่กับท่านผู้ชมอยู่อ่ะสวัสดีก่อน
เอาละ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ
Up to Go
อยู่ดูบอลอ่า
และบอลไทยพบกันเช่นเคยนะ
ครับผม
สัปดาห์นี้ก็ มาสองเทปเลยเพราะว่ามีกลางสัปดาห์ไปแล้วผ่านไปสดๆ
ใช่ ใช่ก็คือจริงๆว่าเหมือนถ้าเปรียบเทียบวีคนี้นะเจอกันสามครั้งนะ
ถ้าเปรียบเทียบอะ
เปรียบเทียบ What? เจอกันสามวันติดเลยนะ
เออ
เจอสามสี่วันติดเลยนะแบบต่อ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 กันเลยนะอาทิตย์นี้คือ
เออ มันเป็นไงล่ะโถการฟันธงโถ
โอ้โหคุณนี่แบบว่า
ผมที่ภูมิใจมากนะเราแบบคู่บุรีรัมย์กับหนองบัว
คุณนี่ฟุกชิบหายเลย
ไม่ฟุกผมคาดเดาตาม
โอ้โห
ฟอร์มการเล่นเลยคนอื่นใครก็บอกว่าบุรีรัมย์
แต่แต่ถามว่าที่ให้กันมาเนี่ย ม่อนนะให้โอ้โหเขาเราว่าเกือบถูกหมดเลยนะ
อย่าอย่าพูดมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามือทุบหัวกูนะ
และ <laughs> เดี๋ยวคุณจะเป็นเหมือนพวกแม่น้ำหนึ่ง
แม่นมึงอ่ะ
<laughs> ห้ามให้อีก
เออกลายเป็นกูเป็นคนละขน
<laughs> คนละผลเลยอะไรอย่างงี้
เออสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงฟุตบอลไทยลีก
ต้องบอก เขาบอกว่ามีคู่บางคู่ยิงน้อย
มันยิงน้อยนะ ไอ้มีเสมอศูนย์ศูนย์นี่สามสี่คู่
ใช่ใช่เสมอศูนย์ศูนย์
เออ
ใช่เพราะว่ามันโอ้โห
ได้ข่าวคุณไปดูทีมรักมา
โอ้ใช่ใช่ใช่ผมไปดูทีมรักมา
อ่า เออเป็นไงทั้งคู่ทั้งคู่พูดถึงทั้งคู่
ผม <laughs>
<laughs> ลูก
คือเราก็จังหวะถ้าถ้าไปดูในสนามอะคุณจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างมากคือถามว่าเราไปดูด้วยกันเนี่ย
เอ้ยไม่ดูด้วยกัน
เรา แล้วใครนั่งข้างกูอะ What?
ก็ไปดูไปดูม้าก็ไปดูไทยลีกซะหน่อยเนาะกับคู่สมุทรปราการเจอกับเมืองทองเนาะก็เสมอกันคู่นั้นก็เสมอกันศูนย์ศูนย์
ใช่ ใช่ ศูนย์ศูนย์อ่า
อืมก็โอ้กองหน้าดีทั้งคู่
ใช่ต้องต้องบอกว่าเอ่อสมุทรปราการก็ยัง
อืม
shape ก็ยังคงที่นะ shape เหมือนเดิมหมดแต่ถามว่า
เออ
แค่เปลี่ยนกองหน้าเหอะเปลี่ยนกอง
<laughs> พูดสั้นพูดตรงๆเลยวะ
<laughs> เปลี่ยนกองหน้าเหอะ
เออมันก็ค่อนข้างเห็นนะว่าเอเลียนโดกับบอลระบบของสมุทรปราการมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับก็เอา
ใช่ คือถ้าเราไปดูสนามเราจะเห็นชัดขึ้นไงดีกว่าที่เราจะมาดูทีวีไง คือจริงๆเราต้องดูทีวีแหละเพราะว่าเราต้องนั่งวิเคราะห์กับทุกคู่แต่วันนี้เออเราอยากไปดูเออเมืองทองเจอกับสมุทรปราการ
เออ เออ
อ่าแล้วมันใกล้บ้านเรามากด้วย
เออก็ประมาณนั้นก็เออก็ไปดูกันหน่อยว่าฟอร์มเป็นไงเนาะก็อย่างที่บอกก็เสมอไปศูนย์ศูนย์
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็อีกก็มีอีกหลายคู่ที่ อย่างคู่ทูแบงคอกนี่ก็ยิงถล่มทลายเหมือนกัน
โอ้โหนั่น
อันนั้นก็ห้าศูนย์
ถล่มทลายเลยอ่า
อ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับ midweek ก็แล้วก็จ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้ว
ใช่ เรียบร้อย
อ่าเป็นทางด้านทูแบงคอกยูไนเต็ดนะตอนนี้แซงขึ้นนำบุรีรัมย์แล้ว
อ่า เรียบร้อยแล้ว
แต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียเยอะกว่าประมาณนี้นะส่วนข่าวสารฟุตบอลในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี
ถูก อืม อ่า
อ่าเอาตัดกลางสัปดาห์เลยก็มีกระแสฮือฮา
ตัน อ่า
<laughs> กับกับ
ที่คุณทำท่าเมื่อกี้เลย
อีก <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่
<laughs> ตกใจอ่ะ
ถ้าพูดถึงร้านอาหารก็อย่างที่บอกดีทุกอย่าง
อ่า ดีทุกอย่าง
ห้าดาว
ใช่
แต่ไม่ถูกใจคนรากหญ้า
ถูก
เออ
อ่า
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะสำหรับการท่าเรือ
อืม
เอฟ ซี นะครับก็ล่าสุดโค้ชโอ่ง
ใช่ครับ อ่า
ดุสิตเฉลิมแสนก็
ครับ
โบกมือบายบายไปแล้วด้วยผลงาน
ใช่แล้ว
ที่ไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่นะครับ
คือ ใช่ ผมว่า คือต้องออกมาขอ อำลาแบบโป๊ะสายฟ้าแลบ
อ่าก่อน
อะไรขนาดนั้น
ก่อนที่จะมีการแข่งขันในวันพฤหัสในนักการสัปดาห์เลย
อ่า
มันก็น่าแปลกใจนะเพราะว่า เอ่อวัน วันวันวันพฤหัสจะแข่งเนี่ย
มัน ใช่
ช่วงเช้าก็มีข่าวปลดเลย
อ่า
ซึ่งมันมันน่าจะรอให้เตะนัดนี้จบไหมแล้วค่อยออกมาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มันก็มันก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงรีบตัดสินใจ
ใช่ อ่า ใช่อาจจะมีอะไรข้างในหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เพราะเราก็เราก็เราพูดพูดไปก่อนไปลองอ่านสำนักอ่านอื่นอื่น
นะครับ อ่า
สำนักอื่นก่อนอ่ะจะรู้อาจจะรู้ลึกกว่าเรา
<laughs> ก็
เรารู้แค่นี้แหละพอแล้ว
เออก็ผลงานเท่าไหร่นะสิบเอ็ดนัดหรือสิบสองนัดก็มีเพียงแค่สิบห้าแต้ม
ครับ อ่า
ดูอันดับที่แปดของตารางก็คือจบกลางตารางนะครับก็แกก็เลยรับผิดชอบด้วยฟอร์ม
ครับ อ่า
ฟอร์มการเล่นของทีมมันก็เลยกลายเป็นก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนาะก็ต้องรับผิดชอบผลงานนะครับก็ลาออกไปก็
อ่า อ่า ใช่
ทางมาดามแป้งหรือว่าการท่าเรือก็ตั้งเป็นโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์ขึ้นมารักษาการตำแหน่งนี้แทนนะครับ
อ่า ครับผมอื
เออก็
ม
ไม่รู้ยังไงนะแฟนท่าเรือมองยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า อ่าถ้าแฟนท่าเรือมองยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงแบบไหนหรือแฟนท่าเรือมีความคิดต่างยังไงบอกหน่อย
เออ อย่างไรอ่า อ่าแล้วก็มี
มาคู่
มีอีกข่าวนึงมีอีกข่าวนึง
มามีมีใครเหรอเออข่าวอะไรอ่ะ
มีข่าวนึง ใครที่พูดถึงกรรมการเนี่ยล่าสุดมีมีบทลงโทษนะเออใครที่ว่ากรรมการเนี่ย มีอภิสิทธิ์ชนหรือว่าทำไมตัดสินเป็นกลางแล้วไม่มีบทลงโทษเนี่ยล่าสุดมีแล้วนะ
อ่า มีแล้วเหรอเป็นยังไงยังไง
เออ ก็ ทางคณะกรรมการก็มีบทลงโทษนะครับ
ครับผม
เปาอนุสรณ์หนูแก้ว
อ่าฮะ
ผู้ตัดสินนะครับในเกมที่ ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับโปลิท่าเอ่อโปลิเทโรโปลิท่าเรือ
โปรเทโลโปโลท่าเรือ <laughs> สงสัยตีสงสัยกำลัง
เออ อินอิน
ไปอยู่ท่าเรืออยู่
เออก็เป็น เป็นเนี่ยผู้ตัดสินคนนี้ในการปฏิบัติงานในเกมนั้นเนี่ยมันมี
<laughs> ครับ อ่า
จุดผิดพลาดหลายจุดจน
อืม
สโมสรโปลิเทโรเนี่ยต้องทำหนังสือประท้วง
อ่า
แล้วมันก็มีจังหวะที่ จิรวัฒน์วังทพันธ์เนี่ยผู้รักษาประตูของขอนแก่น
ครับผม
กระโดดขึ้นไปเล่นบอลเนี่ยโดยเอาเข่าเนี่ยไปกระแทกใบหน้าของกาซิดิซิกฮาร์ด
อ่า
เออแล้วก็ล้มเจ็บไปเจ็บหนักอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นลูกฟาวล์แล้วก็ไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษทั้งจังหวะนั้นค่อนข้างชัดเจน
อืม อืม
อ่า แล้วพอคณะคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาแล้วคณะกรรมการมารยาทเนี่ย
อ่า
ก็ถือว่า อาจารย์อนุสรณ์หนูแก้วเนี่ย
ครับ อ่า
ผิดจริง
อืม
ก็แบนไปหกสัปดาห์
โอ้โหก็ก็ยาวนะ
อืม อ่าก็
เออ รายได้หายทันทีเลยนะวบเลยนะเออ
เออ ก็ถามว่ากรรมการถ้าได้เป่านี่แมตช์หนึ่งได้ลงสนามก็
ก็
หลักหมื่นเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าก็หายไปหกสัปดาห์
ไม่ทำไมไม่ไม่ไม่ไปตัดสินคู่ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมตอนนั้นวะ <laughs> เออเราก็โดนชนเหมือนกันนะลิเวอร์
<laughs> เออ เออ เออก็ก็ก็ตามนั้นนะครับก็เรียบร้อยแล้วก็มีก็อย่างที่บอกว่ากรรมการก็มีโดนลงโทษเหมือนกันถ้ามันผิดจริง
<laughs> อ่า อ่า ครับ
นะครับอืมก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวสารฟุตบอลในรอบสัปดาห์หรือว่ากลางสัปดาห์นะครับ
อ่า ใช่ครับอ่า อ่าเราเรามาวันนี้ดีกว่า
อ่ะวันนี้
วันนี้ดีกว่าโอ้โหมันก็
วันนี้มีฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเนี่ยเตะกันสี่คู่
ครับผม
ถือว่าน่าดูทั้งนั้นเลยนะทั้งสี่คู่แต่เราเอามามาพรีวิวกันสักสองคู่แล้วกัน
ใช่ อ่า
ก็ถ้าพูดถึงโปลิศเทโรกับข่าวที่แล้วไปก็อ่ะเริ่มกันที่โปลิศเทโรเลยแล้วกัน
ใช่กำลังจะบอกว่าขอท้ายตารางได้ไหมเพราะมันอยู่ระหว่างท้ายตารางกับกำลังจะลงท้ายตารางพอๆกัน
เออก็ พอๆกันพอ ก็สูสี
<laughs> ครับผม
นะฮะเรามาพูดถึงพรีวิวกันเลยนะครับกับคู่แรกโปลิศเทโร
อ่า
เอฟ ซี
อ่า
พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี คู่นี้เตะกันในเวลา
ครับ
สิบแปดนาฬิกานะถ่ายทอดสดทางททบห้าแล้วก็ เอ เอส Play
อ่าใช่
นะครับอ่ะคู่นี้ผลงาน แย่ทั้งคู่
ถูกต้อง
ในนัดที่ผ่านมาโปลิศเทโรเนี่ยบุกไปพ่ายให้กับทรูแบงคอก
ใช่
เละเทะ
ห้า
ห้าศูนย์
อืม ใช่
นะครับส่วนสุพรรณบุรีเนี่ย
ตามเดิม
<laughs> มันฟอร์มเดิม
ฟอร์มเดิม
เออก็กู่ไม่กลับแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ของสุพรรณบุรีก็
อ่า คือ
เล่นในบ้านแพ้ลีโอเชียงรายสิบตัว
อ่า
เหลือแค่สิบตัวแพ้ไป
ใช่
หนึ่งศูนย์
ถูกต้องจริง
แล้วก็มีข่าวมีข่าวว่าอาเดบาโยนี่ หนีออกไปก่อนเกมจะจบอีกนะ
ๆหรอ
สำหรับเฮดโค้ช
ไปเที่ยวแบบโซชาหรือเปล่าเก็บกระเป๋าแค่ไปเที่ยวเฉย
<laughs> แล้วก็นั่นแหละก็มีคลิปแฟนบอลเนี่ยถือป้ายไล่อาเดบาโยให้เห็นละเออก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับสถานการณ์สถานการณ์ทีมถือว่าค่อนข้างย่ำแย่สำหรับสุพรรณนะแบบ
ๆอื ม อ่า อืม
มันต้องมีทางออกแล้วแหละ
มันต้องหา
มันต้องต้องหาให้ได้แล้วแหละคือถ้าปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะยิ่งแย่ไปอีก
ใช่ เออ ใช่แต่พี่ได้ยินข่าวว่าเหมือนเหมือนเหมือนว่าโค้ชเบ้นะได้ยินข่าวแว่วๆมา
อืมแต่
แต่พี่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะได้ยินข่าวแว่วๆมา
แต่เขาก็บอกว่าอาเดบาโยก็ยังแข็งแรงบอร์ดบริหารก็ยังไว้ใจอ่ะอีกมุมหนึ่ง
อืม
อ่ะก็ต้องวัดกันนะ
ก็ต้องมาดูกันนะ
อ่ะแต่พูดถึงเจ้าบ้านก่อนละกันสำหรับโปลิศเทโรนะครับเกมนี้โปลิศเทโรจะขาด
อ่ะจะไปก่อน
ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ย
ครับ
ก็ตัวเดิมๆเอ็นวันโดเปาลิต้า
อ่า อ่า
กับเลสลี่อับโบเนี่ย
อืม
คู่นี้อาจจะปิดเทอมยาว ทั้งคู่
ก็โอ้โหทั้งคู่เลย
อ่าเจ็บนะครับมีอาการบาดเจ็บ ส่วนที่จะได้กลับมาก็คือวันชัยจารุนงคารพ้นโทษแบนกลับมากับอ่าอะไรนะนัดที่แล้วเจอ
อ่า อ่ะ
ทู บียูลงเล่นไม่ได้ด้วยแล้วก็ติดโทษแบนด้วย
เจอทูอ่าใช่ อ่า
นะครับส่วนตัวหลักอื่นๆเนี่ยพร้อมลงสนามนะก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงเล่นแหละ
ครับผม
สำหรับพี่อ้นนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นประสิทธิ์พดุงโชค นะครับแล้วก็มีสามเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเฉลิมศักดิ์อักขี
ครับ
อิซักฮอนนี่แล้วก็ชุมพลบัวงาม
อ่า อ่า
นะครับฝั่งขวาเนี่ยนันทนันทพลสุขชัยน่าจะได้ยืนนะครับแล้วแบ็ควิงซ้ายเนี่ยก็เป็นวันชัยจารุนงคราน
อ่า อ่า
ส่วนคู่กลางเนี่ย ก็น่าจะเป็นทางด้านกสิเดชซิงฮาร์ดจับคู่กับกนกพลปุษปาคม
อ่า ครับอืม
นะครับแล้วก็คู่หน้าก็ยังคงเป็นเจนภพโพขีกับธีรเทพวิโนไทยนะครับแล้วก็อาจจะมีอาทิตย์บุตรจินดาเนี่ยเป็นตัวช่วย
อ่า อ่า
เป็นตัวค้ำให้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวผู้เล่นของโปลิเทโร
อืม ก็ถามว่าตัวเดิมๆนะ
ก็ต้องใช้ตัวเดิมนี่แหละ
เพราะว่ามัน ตัวน้อยอ่ะ
อืมนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนข้ามฟากไปดูของสุพรรณบุรี
<laughs> ครับ
เอฟ ซี
อ่า
ตัวผู้เล่นก็จำกัด
ใช่
ฟอร์มทีมก็ไม่ดีสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ในการมาเยือนเกมนี้
ใช่ อ่า
รู้สึกว่าแปดนัดแล้วนะ ไม่ชนะใคร
แปดละ ใช่แต่ตอนเปิดฤดูกาลแรกๆมานี่คือแบบเออดีมากเลยนะ
อ่าก็ อ่า
มาแบบเซอร์ไพรส์มาแต่ตอนนี้
แต่เราก็วิเคราะห์กันแล้วกับตัวผู้เล่นของสุพรรณในปีนี้ก็ไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วที่ดิ้นรนหนีตกชั้นสักเท่าไหร่นะอาจจะอาจจะดีกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ถึงว่า
ใช่ อ่า ดีมาก
ก็ยังเป็นแบบทีมหนึ่งในทีมเต็งที่จะตกชั้นเหมือนกันที่เราพูดคุยกันในต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะ
ใช่ อ่า
เกมนี้นะครับก็ยังคงเป็นอาเดอาเดบาโยกาเดโบคุมอยู่แหละ
ครับผม
นะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นแพทริก เดโต้
อ่า
นะครับ ส่วนกองหลังก็มีสุพรรณทองสง
อ่า
ณัฐพลมาลาพันธ์
อ่า
แล้วก็ไดซิเกะซาโตะ
อ่า
นะครับประมาณนี้แล้วก็กองกลางเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้าน
อือหือ
ลอสเซมี่คาราบูเอ
อ่า
นะจับคู่กับดิเอโก้โรเลนซี่ที่นัดที่แล้วกลางสัปดาห์เนี่ยโรเลนซี่ได้พักมา
อืม อ่า
นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยแพทริกไรเชล
ครับ
ดานิโลกลับมาแล้วนะครับน่าจะได้ยืนแล้วก็มีรัชนาถอรัญญาไพโรจน์เป็นตัวทำเกม
อ่า
ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของสุพรรณบุรี
ครับผมอ่า
อ่าถ้าผมดูเนี่ยเกมวันเนี้ยกลายเป็นเทโรดูดีกว่ามากเลยนะ
ก็ อ่าใช่
ตอนนี้กลายเป็นแบบภาษีมองมองผู้เล่นเหนือกว่าแล้ว
อ่า ถูก
จากตอนแรกอะที่ผมมองอะ ฟอร์มต้นๆอะมันไม่ได้ห่างกันมาก
อ่า
แต่ตอนนี้เริ่มดูแล้วเทโรเริ่มทิ้งห่างไปเรื่อยๆ
ใช่
อืมแล้วด้วยสภาพจิตใจอะไรหลายๆอย่างนะกับเกมนี้ผมก็ยังเชื่อว่าโปลิเทโรเก็บสามแต้มได้ค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมมองนะ
อืมแต่ถ้าเป็นพี่พี่มองนะคู่นี้ถ้าถ้ามองชนะก็คือเทโรเนี่ยแหละ
อืม อืม
แต่ถามว่าก็ยังแบบว่า ยังมีใจเชียร์สุพรรณนิดๆอ่ะ
อ่ะเซฟเซฟอเด
คือไม่ save a day อันนี้ว่า save a day แต่ไม่ชนะ แต่พี่มองว่าไม่ชนะ
<laughs>
คือถ้าเก่งถ้าเก่งอย่างสุพรรณถ้าจะเก่งนะจะเอา จะเอาแต้มออกจากเทโรได้แค่ได้แค่เสมอแต่คิดว่าไม่รอด
อ่า อ่า
คืออย่างน้อยต้องโดน ใครสักคนหนึ่งของเทโรซัดแน่
ครับอ่ะ
อ่า ก็มองเหมือนกันคู่นี้
ผมเชื่อมาว่าอ่ะโปลิศเทโรจะเก็บสามแต้มได้นะครับคู่นี้อ่ะไป
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ไปดูอีกคู่หนึ่งที่เราจะ preview กันก็เป็น
ครับผม
ดาร์บี้แมตช์
อ่า
อีกหนึ่งเกมนะน่าดูนะพศนี้เลยนะปัจจุบันนี้นะฟอร์มร้อนแรงอย่างฉลามชลชลบุรี
ใช่ อ่า
เอฟ ซี
ครับ
เนาะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่ครับผม
คู่นี้เตะในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่ชลบุรีสเตเดียม
ครับผม อ่า
คู่นี้ไม่มีถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดฟรีทีวีนะ
อ่า
มีแต่ เอ ไอ เอส Play นะ
น่า
อ่าใครที่อยากดูเนี่ยต้องสมัคร
ใช่ครับน่า
นะครับ อ่ะชลบุรี เอฟ ซี นัดที่แล้วบุกไปชนะประจวบมาได้ สองหนึ่ง
ใช่
ถือว่า เฮือกพอสมควร
ค่อย อ่า
เออออกนำไปก่อนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก
ครับ
จากจีดี้คันยุค
อ่า
แล้วก็มาโดนตีเสมอจากเอกรัฐคงเกตนาทีที่แปดสิบหกหรือมั้ง
อ่า ครับ
นะแล้วก็นาทีที่เก้าสิบบวกห้าเป็นเจ้ายิมวรชิต
อ่า
เอออีกแล้ว
มายิง
เออมายิงเอาชนะ
<laughs> นาทีสุดท้ายกันอีก
มาเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยให้ชลบุรีชนะไปได้
เออ
สองหนึ่ง
ครับ
นะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ย <laughs> บุรีรัมย์นัดที่แล้วเล่นในบ้าน
ใช่
สะดุด
เขาจืดสอง
เสมอกับหนองบัว
ชื่อจืดมาสองนัดละอ่า
เออแล้วหนองบัวเหลือสิบคนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ปัญหาเดิมๆก็คือการขึ้นเกมที่มันการขาดหายของพีรดลเห็นชัดเจนนะครับอ่ะมาดูทางชลบุรีก่อนแล้วกัน
ใช่ อ่าดูชลบุรีก่อน
โค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐนะครับ
อ่า
กำลังมั่นใจเลยแหละนะกำลังแบบมั่นใจสุดๆแต่ก็จะขาดนพนนท์โคชพรายุกที่มีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ได้เล่นหลายนัดแล้ว
ใช่ อ่า ครับ อ่า
นะส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาพร้อมลงเล่นนะครับ
ครับผม อ่า
ก็จะนำมาด้วยผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นบาสชนินแซ่เยอะ นะส่วนทางขวาเนี่ยต้องมาดูว่าจะใช้ใครเล่นนัดกลางสัปดาห์เนี่ยใช้ทรงชัยทองฉ่ำเล่น
ครับ
ส่วนนัดที่เล่นกับ ทางด้านสมุทรปราการ
อ่า
นะใช้บุคคอรีเหลมดีแต่แต่ผมเชื่อว่าน่าจะสตาร์ทด้วยบุคคอรีเหลมดีเล่นแบ็คขวานะครับ
อืม อ่า
ส่วนเซนเตอร์เนี่ยได้คู่และที่เหมาะที่สุดก็คือจูเนียร์เอลสตอร์จับคู่กับเรนาโตเคลิต
อ่าอืม
ฝั่งซ้ายก็เป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับ
อืม
ตรงกลางเนี่ยกฤษดากาแมนกัปตันทีมน่าจะมา
อืม ต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็มีทำเกมร่วมกับทางด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
อ่า อ่า
เกิกฤทธิ์ทวีการนะครับแล้วก็หน้าเนี่ยจะเป็นจีดี้คันยุคเดนิสมูริโล
อ่า อ่า
อ่าจะคอยบัญชาเกมประมาณนี้นะแล้วก็มียูบงซูในคอยเก็บบอลช่วยในแดนหน้า
อืม โอ้โห
อ่าถือว่าเต็มสูบสำหรับชลบุรี
เต็มสูบอ่ะ อ่า
นะครับพร้อมทุก ทุกตำแหน่ง
ใช่
และกำลังกระหายด้วย
ใช่
นะส่วนทางด้านบุรีรัมย์เนี่ย ทางด้านพีระดลฉ่ำรัศมีเนี่ยหายไปสองนัดแล้วนะ
อ่า
เออแล้วก็เกมเกมเนี้ยน่าจะขาดแน่ๆเลยก็คือปิยพลผานิชกุลที่โดนแบน
อ่ะฮะ
สีเหลือง
โอ้โห เต็ม steam แล้ว
ฝั่งซ้ายเนี่ย หายหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
เออนะครับก็ ส่วนพีระดลเนี่ยก็ต้องเช็คฟิตว่าจะเล่นได้ไหมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ
อ่า ครับ
ผู้รักษาประตูก็นำมาโดยศิวรักษ์เทศสูงเนิน
อ่า
สามเซนเตอร์ก็จะเป็นทางด้านชิติพัฒน์แทนกลาง
ครับ
เออฟอร์มดี
ดีมาก
<laughs> ล่าสุดเกือบแอสซิสต์ให้เขายิงประตูแล้วนะเออ
ๆเออเขาไม่เขาจ่ายบอลสวย <laughs> เขาจ่ายบอลสวย
เออ แล้ว ก็จะขันเกมรับร่วมกับพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็อภิวัฒน์ง่วนลำหิน
อ่า อ่า
ฝั่งขวาก็เป็นกัปตันต้น
ครับ
นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยรัตนากรใหม่คามิยืนแน่นอน
อ่า ครับ
ส่วนจะทำเกมร่วมกับใครเนี่ยต้องดูนะเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่เสมอกับหนองบัวเนี่ยใช้อิฟรานดอเลาะ
ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง อ่า
ยืนกลางเด็กจากยูยี่สิบสามทีมชาติ
ครับ
นะแต่เกมเนี้ยต้องดูว่าจะใช้ใครผมแต่ผมมองว่าคงไม่ใช้อิฟรานหรอกน่าจะยกอิฟรานไปเล่นซ้าย
อ่า
นะอาจจะใช้เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมที่ลงมาเล่นแทน
อืมมีมีเหตุผลมีเหตุผลตรงนี้น่าจะใช้ได้นะ
อืม ส่วน
อืม
ตัวทำเกมในเกมลุกเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นทางด้านโรซ่าสุภทัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติ
อ่า
นะก็ตัวจะประมาณนี้แล้วก็มีไมคอนเนี่ยเป็นตัวสอดแทรก
อ
แต่เกมเนี่ยไม่มีเลบินซูลาก้าอีกนัดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนัดที่สำคัญเลยเพราะว่าไปรับใช้ทีมชาติ
ืม อืม อ่า
อืมนะ
เขาจะกลับมาประมาณไหนอะน่าจะจบเลกแรกเนาะใช่ไหม
ไม่ก็เนี่ยสัปดาห์หน้าก็กลับมาแล้วกลับมารายงานตัวแล้วใช่ครับ
กลับมาแล้วใช่ไหม อืม
ก็เพราะว่าทีมชาติเนี่ยหยุดไปสองสัปดาห์ไงบอลลีกต่างประเทศเขาจะหยุดสองสัปดาห์สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้า
อ่า อืม จับอ๋อ
อืม ตัวก็ประมาณนี้กระท่อนกระแท่นพอสมควรสำหรับบุรีรัมย์สะดุดมาสองนัดแล้ว
ใช่
อ่ะพี่มองว่าไงกับชลบุรีกับปราสาทสายฟ้า
พี่ พี่มองนัดนี้ว่าทางต้องบอกว่าบุรีรัมย์ก็ยังกระท่อนกระแท่นเหมือนเดิม
อืม
พี่คิดว่าพีรดลก็ยังไม่กลับมา
อืม
เพราะว่าพีรดลยังมียังไม่คือถามเช็คความฟิตแต่ถามว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆคือต้องการให้ฟิตให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยลงว่ะทางชลบุรีพี่ว่ามีความพร้อมมากกว่าทั้งตัวทั้งความแบบเขาเรียกว่าไงความกระหายของเด็กมีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะชนะบุรีรัมย์ด้วย
อืม ครับ อืม
เลยคิดว่าฟันธงแล้วนะชลบุรีชนะ
อ่ะพี่มองว่าชลบุรีจะ
พี่มองว่าชลบุรีชนะ
ผมมองว่าเกมนี้บุรีรัมย์ควรถ้าถ้าได้สามแต้มมันจะเป็นจุด turning point อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในการที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีนะกับ
อ่า
กับทีมบุรีรัมย์เนี่ยแต่ก็การไปเยือนอ่ะมันยากต้องดูเกมถ้าชลบุรีเล่นเหมือนเจอสมุทรปราการในบ้านผมว่าบอลจะไปเข้าทางบุรีรัมย์นะ
อ่า อ
คือื
ม
วันนั้นอ่ะเล่นไม่ดีถามว่าถามว่าสมุทรปราการเล่นดีกว่าด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
ทั้งเกมนะเออเกมครึ่งชั่วโมงหลังจากผ่านครึ่งชั่วโมงแรกอะสมุทรปราการเล่นได้ดีแต่ชลบุรีนะชลบุรีวันนั้นเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า ครับ
ถ้าเล่นในบ้านยังเป็นทรงนั้นอยู่ผมมองว่าจะเสร็จบุรีรัมย์
อืม
แต่ถ้าฟอร์มกลับมามาตรฐานคงเดิมไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ชลบุรีจะได้สามแต้ม
อ่า อ
นะแต่ถ้าให้ฟันธงนะตอนนี้นะผมเชื่อว่า
ื ม อ่า
ชลบุรีกระหายมากกว่า แล้วจะเก็บสามแต้มได้
อ่าแปลว่าก็มองคล้ายๆกัน
อืม อ่ะอีกสองคู่เราไปพูดกันสั้นๆแล้วกันกับ
ครับผม
หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
อ่า
พี ที ประจวบ
ครับ
คู่นี้เตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดจาก
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ เอส พี
อืม
สั้นๆคู่นี้ผมมองไปที่หนองบัวจะคว้าสามแต้ม
อ่าพี่มองเหมือนกัน
อ่าอ่าอีกคู่หนึ่งก็น่าดูเหมือนกันไม่แพ้กันนะครับ
อ่า
เป็นบีจีปทุมยูไนเต็ด
ครับผม
เปิดลีโอสเตเดียม
ครับผม
ต้อนรับการมาเยือนของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้
ครับ
เตะในเวลาหนึ่งทุ่มตรงคู่นี้
ครับ
พี พี ที วี ถ่ายทอดสดแล้วก็ เอ เอส พี
อ่า
คู่นี้อ่ะให้พี่ก่อนแต่พอดูฟอร์มสมุทรปราการมาในรัฐการสัปดาห์และการมาเจอกับ
โอ้
บี จี
ยิ่งเราไปดูมาด้วยแล้วยิ่งมาเจอแบบนี้ด้วยพี่ตอบตรงๆนะว่า บี จี กิน
ผมก็มองแล้วตัวทดแทนของ บี จี ปทุมดูดีกว่านะครับ
อ่า
แล้วก็เชื่อว่าความเขี้ยวแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ย บี จี ปทุมน่าจะกิน แล้วก็จะเก็บสามแต้มได้
อืม โอเค
นะครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
อ่ะประมาณนี้กับสำหรับเทปวันเสาร์นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยจากผู้สนับผู้สนับสนุนใจดี
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเช้งนาวนะ น้ำอกไก่ปั่นเพื่อสุขภาพ
ครับผม
นะมีทั้งรส original ช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่
ครับ
น้ำดื่ม เอส เค Water ดื่มแล้วชื่นจิตจิบแล้วชื่นใจ
อ่า
ฉันชงน้ำสมุนไพรนะครับเพื่อสุขภาพกินอะไรนะ
ครับ ครับผม ดื่มง่ายอร่อยด้วยเออ
เออใครที่ต้องการนะน้ำสมุนไพรต่างๆ ทักแชทมาได้นะครับมีบริการส่งให้ถึงที่ด้วยในกรุงเทพ
ครับผม ใช่อ่า
อ่าก็ประมาณนี้
ครับครับ แล้วก็พีพีสุกี้นะครับแถวสุทธิสารห้วยขวางครับ โทรสั่งได้เลยครับ
ครับ อืม
ดึกแค่ไหนก็ไปส่งครับ แต่อย่าดึกเกินเวลานะครับ <laughs> แล้วก็เดินนาคาเฟ่ครับ
อ่า <laughs> อ่าแล้วไหนอีก
ร้านอาหารอยู่แถวพิจิตรนะครับ ใครจะเดินทางไปเที่ยวช่วงนี้อากาศหนาวๆเนี่ย เดินทางขึ้นเหนือเนี่ย
อ่า
แวะพี่พิจิตรกิน แวะกินข้าวก่อนครับอาหาร
ยังไม่อยากขึ้นนะตอนนี้
ทำไมอะครับผมทำไมไม่อยากขึ้น
ยังไม่ค่อย มันยังหนาวไม่พอไง
อ๋อมันยังหนาวไม่พอเอาโอเคถึงว่ามันไม่อยากขึ้น
อ่าใช่ <laughs> รอให้มันฉ่ำๆไงอ่า
อ่าโอเคแล้วก็อีกอันนะครับ เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทบนเกาะเต่าครับ ตอนนี้ก็น่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเที่ยวได้ตามเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ก็ฝากให้แฟนบอลทุกท่านที่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเที่ยวเกาะเต่าก็ฝากเอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทด้วยนะครับนะ
ใช่ อืม ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วขอบคุณด้วยกับ เอ เอส พี ที่เอื้อภาพเอื้ออะไรให้เรามาใช้นะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ทำคลิปต่างๆก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยอ่ะหมดเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจกด
อ่า อ่า ครับ
Subscribe ให้กับช่องทางต่างๆของ Up to Go ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพจ
ใช่ครับ
YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ
ครับ ครับผมอยากให้เรามีกำลังใจทำงานกันหน่อยช่วยกดเข้ามาเยอะๆครับ
อืม ใช่
อ่า
นะก็วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเราสองคนขอตัวลาลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชียร์บอลให้สนุก
ครับ